YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีครับคุณธิภาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโสภาคุณวิชยุทธค่ะ
ครับผมล่าสุดราคาทองคำในตลาดโลกแผ่วลงมานะครับขายปลีกบ้านเราก็ขยับลงมาห้าสิบบาทด้วยมีประเด็นอะไรในวันนี้บ้างครับ
ค่ะ ก็สำหรับราคาทองคำเองอะนะคะ ก็เริ่มเริ่มต้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ คุณวิชยุทธเองก็ราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีการปรับลดลงมานะคะ วันนี้เองก็ลงลงมาเล็กน้อยนะคะ ก็หลังจากที่เมื่อวานนี้ไม่สามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ แล้วก็วันนี้เองเช้าวันนี้ก็ไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ตอนนี้ก็ลงมาเอ่อสามเอ่อปรับลดระดับลงมาเรื่อยๆนะคะ โดยที่เอ่ออาจจะให้นักลงทุนสังเกตดูว่าถ้ายังไม่สามารถยืนเหนือที่ จุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ก็มีโอกาสน่าจะได้เห็นการย่อตัวลงไปอยู่ที่แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดต่อไปนะคะ โดยที่สาเหตุหลักก็เป็นในเรื่องของการที่ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้ค่าเงินยูโรอ่อนค่าลง แล้วก็ตัวราคาทองคำเองก็มีการย่อตัวตามด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เป็นการสวนทางกับในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์นะคะค่ะ
ถ้าทิศทางดูเหมือนว่าระดับแนวต้านบนจะมีแรงเทขายออกมาเรื่อยๆ ถ้าอย่างนั้นช่วงนี้จะเปลี่ยนกลับมาใช้กลยุทธ์ทางฝั่ง short พอจะเป็นไปได้ไหมคะ
ก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ว่าก็แนะนำว่าถ้านักลงทุนที่จะเริ่มกลยุทธ์ในการ short ก็สามารถทำได้ แต่ว่าแนะนำว่าต้องต้องเร็วนิดนึงเหมือนกันนะคะ คุณโสภา เพราะว่าเอ่อแนะนำว่าถ้านักลงทุนที่ต้องการจะเปิดกลยุทธ์ short โดยที่จุด cover short ก็เอ่อแนวรับไม่เกินอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่จะต้องเอ่อ cover short แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นจุดรับที่เอ่อเป็นจุดต่ำสุดที่จะต้องเอ่อปิด cover short แล้ว หรือว่าเป็นจุดที่จะต้องเปิด
ครับ
long position แล้ว ก็ถือว่าเป็นจุดที่ต่ำสุดในช่วงที่เราเห็นในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ครับผมก็คือถ้าจะ
ค่ะ
short เนี่ยก็อย่าหวังส่วนต่างเยอะลงมารีบปิด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าจังหวะจะเห็นได้เร็วไหม อย่างช่วง
ครับ
สัปดาห์ที่แล้ว โดยที่จุดประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญนี่เราเห็นแค่ประมาณ ห้า นาทีเองในช่วงตลาด Gold Future ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็ถือว่ามีความมีมีโอกาสที่ค่อนข้างน้อยทีเดียว ถ้าจะทำกำไรในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ค่อนข้างน้อยนะคะ ก็แนะนำว่าอาจจะชะลอดูนิดนึงก็ได้ แล้วก็อาจจะรอค่อยๆเปิดสถานะ long position ก็เริ่มทยอยเปิดสถานะ long position ได้ตั้งแต่แถวๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะ แล้วก็อย่างล่าสุดเองนะคะ ก็มีข่าวออกมาของทางเอ่อพอสันนะคะ ซึ่งเป็นกองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดนะคะก็ประกาศออกมาแล้วนะคะ
ครับ
ว่าในช่วงไตรมาสที่สามที่ผ่านมานะคะ ก็มีการขายทองคำออกมาทั้งสิ้นประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับผม
ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของกองทุนที่ถือออกมาทั้งหมด แต่อันนี้ก็คือจริงๆแล้วก็เรามองว่าแทบจะไม่ได้มีผลอะไร เพราะว่าก็คือถึงแม้จะเพิ่งประกาศออกมา แต่ก็คือเป็นการขายออกมาในช่วงไตรมาสที่แล้วนะคะ ก็น่าจะทำการขายไปในช่วงไฮเดิมที่เคยทำมาแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ ล่าสุดเองเอ่อ Goldman Sachs เองนะคะก็ให้มุมมองเกี่ยวกับราคาทองในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าว่าน่าจะได้เห็นจุดสูงสุดอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ส่วนของ เอช เอส บี ซี เองก็ให้แนวโน้มไว้ว่าในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าน่าจะได้เห็นเอ่อกรอบของราคาทองที่ระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญจนถึง สองพันสามร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์สำหรับในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าค่ะ
ก็คือระยะกลางถึงยาวยังไงมุมมองจากทั่วโลกก็ยังเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ก็คือราคาทองคำนั้นมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับผม เอ๊ะกองทุนทองคำพอสันที่คุณนิพาบอกว่าเขาขายออกมาตั้งหนึ่งในสามของกองทุนเนี่ยเขาให้เหตุผลไหมครับว่าเขาขายทำไมแล้ว อืม แล้ว คือเขาเห็นอะไรไม่ดีหรือเปล่าเขาถึงขายออกมาครับ
เออก็ไม่น่าจะใช่นะคะ ก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นการซื้อขายทำกำไรระยะสั้น ก็เป็นเป็นเป็น policy ในการซื้อขาย เพราะว่าล่าสุดที่มีการ report ออกมา ก็ได้มีการขายสินทรัพย์ตัวอื่นๆด้วย นอกจากตัวทองคำออกมา ก็อย่างกองทุนนี้ปกติก็จะได้มีการซื้อ equity ตัวอื่น แล้วก็อย่างทองคำเองก็เป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่มีการซื้อขายเข้าออกอยู่แล้ว เป็นการทำกำไรของกองทุนค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
อืม
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทิศทางของราคาทองคำขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วไม่ผ่านลงมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แล้วก็ยังไม่ผ่านนะคะ ก็เลยทำให้ทางด้านของ YLG บอกว่ามีโอกาสที่ราคาทองคำนั้นจะยุบย่อตัวลงมาอีก แนวรับถัดไปสำหรับใครที่อยากจะเปิด long position นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็เป็นระดับที่เหมาะสม เพราะว่าอย่างตอนนี้ถ้าใครเห็นบทวิเคราะห์จากนักวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs หรือว่า เอช เอส บี ซี เองนั้น ระยะยาวเขามองไปเนี่ยได้เห็นแน่ตัวเลขเฉียดๆ สองพัน
ใช่ครับผม อย่างกอแมนแซคือ พันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ
ค่ะ
มาตามดูกันครับสำหรับตลาดหุ้นกันบ้างนะครับ ตลาดหุ้นไทยที่แกร่งเหนือตลาดหุ้นอื่นในวันนี้